ข้อต่อไปครับ ข้อนี้เขาบอกว่าแก๊สฮีเลียมครับ จำนวน 1 มีจำนวน n โมเลกุล ในปริมาตร 1 ที่อุณหภูมิ T เคลวิน ถ้าต้องการลดอุณหภูมิของแก๊สเหลือ T ส่วน2เคลวิน จะต้องเอาความร้อนออกจากแก๊สเท่าใด หากกำหนดให้ปริมาตรคงที่ โอเค ก็ เริ่มเลยนะครับ แก๊สฮีเลียมมี จำนวนโมเลกุล n โมเลกุล เอาความร้อนออกจากแก๊สเท่าใด พลังงานภายในของแก๊สเนี่ยคือ U ใช่ป่ะ U คือพลังงาน ภายใน แสดงว่าเราต้องหา U ตอนแรกใช่ไหมครับ แล้วก็หา U ตอนหลัง แล้วก็ดูว่า U ตอนหลังเนี่ย มันน้อยกว่า U ตอนแรกเท่าไหร่ใช่ป่ะ ก็คือพลังงานความร้อนที่เอาออกไป ก็มาดูนะครับ U เนี่ย เมื่อมันเป็นแก๊สอุดมคติเนี่ย U คือ NEK ใช่ป่ะ และ NEK เท่ากับ 3ส่วน2 NRT เท่ากับ3ส่วน2 NKBT และเท่ากับ3ส่วน2 PV ใช่ป่ะครับ แต่ข้อนี้ครับเราควรจะใช้อะไรดีครับ ใช้3ส่วน2 NKBT ใช่ป่ะ พอเขาให้ตัวแปร n มาใช่ไหม ก็จะได้ว่า UEK เท่ากับ3ส่วน2 NKBT ก็ตอนแรกครับ U1 พี่ให้ U ตอนแรกเป็น U1 เท่ากับ NEK ก็เท่ากับ3ส่วน2 NKBT พอตอนหลังครับ เปลี่ยนเป็น T ส่วน2เคลวินปุ๊บ ก็ให้เป็น U2 เท่ากับ NEK 2เท่ากับ3ส่วน2 NKBT แต่ว่า T ในตอนหลังเป็น T ส่วน2ใช่ไหมครับ ดังนั้นเอาความร้อนออกไป U1 ลบ U2 ใช่ป่ะ ก็ออกไปเท่าไหร่ครับ3ส่วน2 NKBT ลบ3ส่วน2 3ส่วน4ใช่ไหมครับ NKBT แสดงว่าเอาออกไป3ส่วน4 NKBT นั่นเอง ก็คือคำตอบ โอเค ข้อนี้ครับก็ อาจจะมาวิเคราะห์ก่อนว่าพลังงานภายในของแก๊สเนี่ย U เท่ากับ NEK เท่ากับ 3 สูตรนี้ แต่เราต้องเลือกตัวนี้ใช่ป่ะ เพราะว่าโจทย์เนี่ย กำหนดตัวแปร n มา ใช่ป่ะ ก็ใช้สูตรนี้ ก็จะตอบว่า เอาความร้อนออกไปครับ u 1ลบ u 2หรือเท่ากับ3ส่วน4 nkBT นั่นเอง โอเค